จะเป็นข้าวห่อใบบัวแต่ส่วนเห็ดเนี่ยเขาจะมาทำเป็นตัวนี้ค่ะเห็ดย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอดูหน่อยสิคะ นี่คือเห็ดอะไรนะคะ
เอาช้อน
เห็ดนางฟ้า
เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ
ค่ะแล้วก็มาฉีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ซอสแค่นั้นก็จะเป็นมังสวิรัติแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ฉีกเป็นเส้น ค่ะ อ๋อ มีหน้าตาไหมคะน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองด้วย
ทำเองค่ะแช่ตู้เย็นอยู่
อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ใช้ปั่นนะไม่ได้ใช้เครื่องปั่นใช้โขลกเอา
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเห็ดย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเผื่อใครเนี่ยก็มังสวิรัตินะมาเดินตลาดนี้จะมีอะไรกินไหมนะมีค่ะแต่วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเห็ดเนาะ
วันนี้ไม่มีค่ะมีแต่ข้าวห่อใบบัว
ค่ะ ซึ่งก็ข้าวห่อใบบัวเนี่ยเป็นแบบสูตรมังสวิรัติก็มีแล้วมียังมีไหมคะ
มีค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ มีไหมนะอยู่ในนี่ใช่ไหมคะ
ข้าวห่อใบบัว
ซึ่งก็ยังห่ออยู่นะคะ
เหลือข้างล่าง
อ๋อแล้วก็แบบที่ไม่มังสวิรัติก็มีไหมคะ
มีธรรมดาและมังสวิรัติค่ะ
โอ้ยังมีอยู่เยอะค่ะใครที่บอกกำลังเดินทางมาข้าวห่อใบบัวจะเหลือไหมมีค่ะนะคะ
เหลือธรรมดา3
นี่คือจะมีแค่วันเสาร์นี้เลยคือทั้งหมดก็คือหมดไปเลย
ใช่
ไม่เอ่ย
ใช่หมดก็หมด
ข้าวห่อใบบัวเขาเตรียมมาแบบให้สำหรับเสาร์อาทิตย์อะค่ะคือถ้าสมมติวันเสาร์ขายดีหมดไปก็
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หมดเลยนี่ค่ะนี่
อันนี้
ไม่ใช่แค่
ใส่ฟองเดียวนะแต่ที่จริงสองฟองมันจะยาวกว่านี้นะรู้ใส่ยาวล้นจานเลยรู้
โอ้โห
ใส่ผงกะหรี่ไปสองแก้ว
นี่เด็กทำจริงนะคะไข่ม้วนนะคะไม่ใช่ว่าเอากระทะพลาสติกมาทำเล่นๆกันขายของอย่างนั้นนะ
รอบเดียว
นี่นะคะแบบนี้ ใครอยากกินไข่ม้วนฝีมือเด็กน้อยนะน้องพุทธนะคะได้เลย
มาเกิดทุกวันเลยชื่อพุทธปา
โอ้โห อันนี้ผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
ชื่อพุทธปา พุทธปา พุทธปา
ฟุตบาท
พุทธปา
ฟุตปลาดอ๋อผมเราก็ฟุตบาทไปเลยโอเคนะร้านที่บ้านเมื่อกี้แหมยังพูดค้างอยู่นะเมื่อกี้เห็ดย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วมีอะไรบ้างคะนบวันนี้ ข้างๆกันก็จะเป็นน้ำพริก
น้ำพริกค่ะมีโจรกับมะม่วงค่ะ
ทั้งหลายแหล่ ค่ะ
พอดีเดินไปเจอมะม่วงที่สวนก็เลยเป็นมะม่วง
อ๋อรอบนี้มีน้ำพริกมะม่วงเพิ่มมาเนาะอย่างที่บอกเนาะที่บ้านมีผลผลิตอะไรก็จะนอกจากกินเองแล้วก็แปรรูปออกมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อใครสนใจที่บ้านมีก็ทำเลย
อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อค่ะแล้วมัน
มันยังไม่จัดก็เลยมาทำแปรรูป
อย่างนี้มันจะออกแนวเปรี้ยว
ใช่จะเปรี้ยว
แบบนี้นะคะ
ก็เป็นกะปิอะแหละแต่เราใส่มะม่วงแทน แล้วก็วันนี้มาใหม่จะเป็นคองแคงสาคูต้น
โอเค อ๋อค่ะ
ใส่ มะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่เผือก
ค่ะ ค่ะอันนี้เผื่อใครอยากได้ขนมหวานนะ
แล้วก็มีแกงบวชเผือก เหลือ 2ถ้วย
ค่ะเรามีของแฝงด้วย
แกงบวชเผือกหมดแล้วค่ะแล้วก็มีแกงคั่วหัวปลี
อันนี้น่าสนใจโอ้เหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
น่าจะเหลือประมาณนี้ค่ะ
จากเต็มหม้อนะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วค่ะเกือบหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นการนะนำ
ห่อด้วยเวลาจะใช้อ่ะ
หัวปลีค่ะมา แปรรูปนะคะก็เป็นแกงคั่วหัวปลีนะคะนอกเหนือเราจากเห็น นอกเหนือจากที่เราเห็นเพื่อนๆเราทำแปรรูปเป็นผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถไปลองทำที่บ้านก็ได้เช่นกันนะคะ
เอาออกไม่ได
อันนี้แกงคั่วหัวป้ลีนะคะแปรรูปหัวปลีที่ไม่ค่อยมีราคาหัวละ 15-20 บาทนะคะก็ออกมาเป็นเมนูอาหารได้นะคะ
ช้อนมาคืนด้วยนะลูก
แล้วก็หัวปลีเขาเนี่ยก็มาทำเป็นผงด้วยใช่ไหม ชา
ใช่ค่ะเป็นชาหัวปลีตัวนี้
ค่ะ
จะมี 2 ตัวค่ะชาจะมีชาหัวปลีกับชาหัวปลีตะไคร้
นะคะก็จะช่วย ค่ะซึ่งจะช่วยในเรื่องของ
หัวปลีมันเด่นทางธาตุเหล็กค่ะธาตุเหล็กสูงก็ช่วยบำรุงเลือด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะช่วยบำรุงน้ำนมแม่
ค่ะ
ในคนที่แบบว่าเพิ่งคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติก็จะแทนเนื้อสัตว์
ค่ะ
แล้วก็มันมีแคลอรี่ที่ต่ำ
ค่ะ
ก็จะช่วยเรื่องนั้นเด่นในเรื่องนั้นๆนะคะส่วนตะไคร้เนี่ยจะมากด้วยแคลเซียมบำรุงกระดูก
ค่ะ
ก็คือเอามา
ค่ะ
mix กัน แล้วก็จะมีตัวกล้วยผงเหลืออยู่ขวดเดียวแล้วก็มีกล้วยช็อต2ขวดแล้วก็มะนาวน้ำผึ้ง3ขวดประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ไม่เหลือ
จุ๋มจิ๋มมีมะดันมีมะนาวอินทรีย์
เล็กๆน้อยๆค่ะนี่แหละค่ะ
มีมะพร้าวน้ำหอมฟักข้าวอ๋อ
เจียดจากที่บ้านมานะคะ
แล้วก็จะวันนี้มีน้ำเห็ดค่ะน้ำเห็ดวันนี้หวานจาก
อ๋อนี่ไงใช่จอง
หญ้าหวานค่ะ
ค่ะไหนดูหน้าตาสิคะน้ำเห็ด ที่ว่าเนี่ยค่ะโอ้หายไปนานนะคะเขาเป็นการแปรรูปเช่นกันก็คือ
เขย่าหน่อยเขย่า
เห็ดอะไรนะอันนี้ใช้เห็ดอะไรบ้าง
เป็นเห็ดหูหนูดำค่ะ
เห็ดหูหนูดำ
ใช้เห็ดหูหนูดำผสมสมุนไพรแล้วคือปกติเราใช้น้ำตาลออร์แกนิกเนาะก็เคยมีลูกค้ามาคอมเมนต์นะคะว่า
ค่ะ
มีหญ้าหวานไหมอะไรเงี้ยใช้หญ้าหวานพอดีไปเจอหญ้าหวานก็เลย
อืม
ลอง ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็จะหวานจากหญ้าหวาน 100%
ค่ะ
ไม่มีน้ำตาล
นี่นะคะก็จะมีเนื้อเห็ดแบบนี้ค่ะเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์นี้จะคล้ายพวกน้ำสำรองนะคะ ซึ่งเนี่ยมันคือเห็ด
กินแล้วก็จะสดชื่นประมาณนี้
ได้เลยวันนี้ก็น้ำเห็ดนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ทำให้สดชื่นลดอาการอ่อนเพลียแล้วก็เรื่องของความดันนะคะ ลดความดันสูงได้นะคะ
โปรตีนสูงด้วยค่ะตัวเห็ดทุกตัวส่วนใหญ่จะมีโปรตีนสูงแทนเนื้อสัตว์ได้เลย
อืม
เหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติคือตัวนี้ทานแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าอิ่มท้องด้วย
ค่ะ มีคนชมมาค่ะน้ำพริกอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบ้คุณค่ะ
โอ โอเคเลยนะคะแล้วก็จะเป็น
ครับ
ผลผลิตจากที่บ้านเขาหลายๆอย่างเลยจะฟักข้าวเอ้ยกล้วยเอ้ยมะพร้าวเอ้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาลองเดินดูได้นะคะกับร้านที่บ้านค่ะนะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านผัดไทยค่ะแหมช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างนี้นะคะตอนนี้บ่ายแล้วสิเนาะค่ะก็นี่แหละค่ะผัดไทยนะคะ รสไทยๆค่ะผัดไทยใจเย็นนะคะเส้นข้าวกล้องอินทรีย์นะคะก็จะมี หลากหลาย ส่วนประกอบของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นข้าวกล้องอินทรีย์ถั่วงอกเพาะเองนะคะกุ้งลายเสือเลี้ยงธรรมชาติกุ้ยช่ายปลูกเองเต้าหู้ขาวไม่ใส่สีพวกนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนประกอบในการที่เป็นผัดไทยขึ้นมานะคะ ถ้าเพิ่มกุ้งก็เพิ่มราคาไปสักนิดค่ะนะแต่ถ้าไม่ใส่กุ้งสดนะคะก็เป็นราคาแบบกุ้งแห้งก็ กินกันได้สบายๆนะคะรสชาติดีมากนะคะก็มาชิมกันได้ค่ะอาจจะไม่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ <laughs> มาลองชิมดูนะคะ หมดหรือยังคะผัดไทย ยังมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังเดินทางมาสั่งได้นะคะแล้วก็ร้านนี้เขามีข้าวหมากด้วยค่ะข้าวหมากนี่ยังไงบ้างคะพี่ปู
ไทยอีสานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นสีดำๆนี้เป็นข้าวก่ำค่ะ ก็เป็นข้าวอินทรีย์ทั้งสองแบบเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หวานธรรมชาติ เพราะว่าจะไม่ได้เติมไม่ได้เพิ่มความหวานน้ำตาลอีก
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นข้าวหมากนี่ก็ยังเหลือประมาณนี้ก็มาลองชิมกันได้นะกับร้านเนี่ยค่ะรสไทยๆนอกจากผัดไทยเขามีข้าวหมากด้วยนะคะนี่ค่ะก็เจ้าของร้านคนสวยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถัดมาค่ะมีสวยกว่า <laughs> ใครนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินนะคะ
ต้องแนะนำตัวทางการอีกไหมคะ
ไม่ต้องละมั้ง
<laughs> โอเค
เดี๋ยวจะรังเกียจกันมากกว่านี้ค่ะก็บ้านสวนเกษตรสำราญค่ะนะคะ
<laughs> ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์จากบ้านมาจัดจำหน่ายค่ะมะพร้าวเป็นลูกสดนะคะ แล้วก็ปั่นได้ด้วยค่ะ เอามะพร้าวสดไปปั่นนะคะ แล้วก็ตัดมาทางนี้จ้าเป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกฝีมือแม่จ้าเป็นวันนี้มีเป็นพริกแกงค่ะ ปกติจะมีพริกเผาแต่พริกเผาหมดค่ะนะก็ได้พริกแกงมา
ค่ะ
แล้วก็ตัดมานี่ค่ะอ้อมนิดนึงนะคะ
อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์รอบโต๊ะนะคะ
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ผลิตภัณฑ์จากฟักข้าวค่ะนะคะ ของใช้ค่ะ ก็จะเป็นสบู่เหลวแล้วก็แชมพูสระผมค่ะ อันนี้แปรรูปนะคะ จากเอามาเป็นของกินแล้วก็มาแปรรูปค่ะ
อันนี้ฟักข้าวคือปลูกเองที่บ้าน
ใช่ฟักข้าวปลูกเองที่บ้านค่ะผลผลิตจากที่บ้านช่วงนี้ฤดูฝนค่ะฟักข้าวก็จะให้ลูกใหญ่
ฟักข้าวดียังไงคะอาจารย์กะทิคะ
ฟักข้าวเนี่ยค่ะ
บางคนยังไม่เคยเห็นหน้าตาด้วยซ้ำไม่รู้จักโอ้โหหน้าตามาดูสีสวยดีนะแต่ว่า
อันนี้ลูกฟักข้าวสีสวย
ยังไงเอ่ยไว้ทำอะไรยังไงคะ
ถ้าเราเอาไปต้มก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะเป็นน้ำดื่มฟักข้าวช่วยบำรุงผิวนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระได้ชะลอ
มีหนามด้วยอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิวให้เต่งตึงอยู่ก่อนวัยอันควรนะคะ จะบอกว่าแหมชะลอความแก่ก็ไม่ได้เนาะต้องแบบว่าบำรุงผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีพวกเป็นกรดรสเปรี้ยวมากกว่าพวกตระกูลส้มแครอทนะคะมะเขือเทศเนี่ย70 เท่าเลยทีเดียวนะคะบำรุงสายตาด้วยบำรุงสมอง
มากกว่ามะเขือเทศ70 เท่าเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อาจจะข้อมูลอาจจะ คลาดเคลื่อนนิดหน่แต่ก็ไม่ห่างไกลจากอันนี้นะคะ
โอ้โโอ้ ค่ะ ค่ะ
นี่คือประโยชน์ของฟักข้าวคือถ้าดื่มด้วยมันก็บำรุงผิวบำรุงข้างในนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างที่บอกไปเบื้องต้นแล้วก็พวกเขาลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้นะคะยับยั้งการเกิดเบาหวานใครที่ยังไม่เป็นเบาหวานกลัวจะเป็นเบาหวานก็
ค่ะ
แนะนำให้ทานนะคะเพื่อ
กินสดเลยเหรอคะ
ส่วนมากเขาจะเน้นเอาไปทำเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะเอาไปแปรรูปเป็นน้ำดื่มว่างั้นเถอะนะของบ้านนี้ก็คือ
ค่ะ
ดื่มด้วยแล้วก็ใช้อาบด้วยนะดูซิมันจะไปไหน
ซึ่งอาจารย์ที่บอกว่านี่ค่ะใช้เองอยู่
ผิว ใช้เองอยู่เป็นฝ้าเห็น
พอไหว